ก็ขอสวัสดีนะทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับอ๊อด ออกัสฟิชชิ่งนะครับ วันนี้เราจะไปตกปลาที่เขื่อนสิรินธรกันนะครับ ผมก็จะมาซื้ออะไรไปกินที่ เซเว่นก่อนนะครับ เพราะว่า <laughs> เขื่อนมันอยู่ในป่าครับ ไม่มีอะไรกินนะครับต้องหาซื้อพวกนมขนมปังไปกินนะครับ นี่เป็นยานพาหนะที่ผมขับมานะครับ อุปกรณ์ เบ็ดนะครับผมกระเป๋านะครับ เดี๋ยวขอเขาไปซื้อของที่เซเว่นก่อนนะครับ ก็ผมผมก็ได้ทำการซื้อมาครับ อาหารเช้าของเรานะครับขนมปังกับนมนะครับ ผมก็ จะไปแล้วนะครับเพราะ ห่อข้าวมากินอยู่ครับผม นั่นก็จะแวะซื้ออาหารเช้าเฉยๆครับที่เซเว่น อำเภอสิรินธรครับ เดินทางกันเลยครับผม let's go ก็ถึงหมายของเราแล้วครับ หมายแล้วโอ้ ค่อนข้างจะรกครับ เออ เป็นหมายที่ผมเคยมาบ่อยๆ เอฟ ซี นะครับ โอ้โอ้ บรรยากาศดีมากเลยครับ ไม่มีลมไม่มีอะไรเลย โอ้น้ำลงเยอะเลยครับ น้ำลงเยอะเลย โอ้ โอ้ บรรยากาศ โอ้น้ำลงเยอะเลยครับ ถึงนึ่งเลย นะครับ ช่วงนี้เขาปล่อยน้ำให้คน ดำนาครับช่วงนี้นาแล้งครับช่วงนี้ ช่วงนี้นาแล้งครับผม ขอจัดอุปกรณ์ก่อนนะครับ โอเคครับนะ ผมก็ได้เตรียมเหยื่อเสร็จแล้วครับ อ่าก็จะลงเหยื่อชุดแรกครับวันนี้ผมเอามา เจ็ดคันครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดคันนะครับผม เรามาลุยกันเลยครับผม เหยื่อชุดแรกครับผม ก็เปลี่ยนเหยื่อเป็นรอบที่สองนะครับนะนะ ก็ยังเงียบเลยครับ ยังเงียบอยู่ สงสัยปลาเก็ดมันไม่ชอบกินปลา ปลาเก็ดมันไม่ไม่กินอาหารกลางคืนเนาะ ไม่ชอบกินเบ็ดตอนกลางคืนครับ แล้วก็ปลาหนังกินดีครับ <laughs> ยังไม่มีอะไรมาตอดเลยครับผม ก็คงต้องลุ้น ช่วงกลางวันแล้วครับ กลางคืนน่าจะเงียบ ก็เปลี่ยนไปสองรอบแล้วครับผม ก็ยังเงียบอยู่ครับ ก็มาลุ้นกันต่อเลยนะครับผม อากาศนิ่งๆครับไม่มีลม ครับผม อากาศนิ่งๆไม่มีลม คลื่นก็ไม่ค่อยมี ก็จะเป็นเดือน เมษายนนะครับ ปลามันถึงถึงกินดี ช่วงนี้ก็เงียบครับผม ต้องลุ้นตอนกลางวันนะครับ นะนี่ก็เช้าแล้วครับ ก็เป็นเวลา ตีห้า เข้าหกโมงแล้วครับ เมื่อคืนนี้ก็เงียบครับผม กระดิ่งไม่ดังเลยครับ เงียบเลยครับผม เพราะหมายนี้ก็ ผมก็ไม่เคยมาเช้า สักครั้งเลยนะครับ หมายนี้ปกติก็มาเกือบเที่ยง ไม่งั้นก็สิบโมงครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรก ที่มาแต่เช้าครับหมายนี้นะครับ ก็มาลุ้นกันครับวันนี้ จะได้ปลาอะไรกันนะครับ ครับเดี๋ยวมาเปลี่ยนเหยื่อกันรอบเช้าครับตอนนี้ก็หกโมง ก็เป็นช่วงที่ปลา น่าจะกินเบ็ดนะครับผมว่า <laughs> จากที่เคยตกๆมาช่วงเช้ามันจะกินดีนะครับ หมายนี้เป็นครั้งแรกที่มาแต่เช้านะครับ ก็มาลุยกันเลยครับ ครับผมแต้มแรกครับ ปลาอีแจ๊ะ ตามคาดครับ กินตอนเช้าครับผม ครับใสสวยนะครับพระอาทิตย์ขึ้นพอดี ปลาอีแจ๊ะ ปลานี้ปิ้งอร่อยมากเลยครับ ปิ้งอร่อยปิ้งทาเกลือเฉยๆนี่ครับปิ้งไม่ต้องขอดเกล็ดครับปิ้ง ไฟอ่อนๆนี่อร่อยครับปลานี่ปลาอีแจ๊ะ คล้ายๆปลาตะเพียนครับแต่มันหางแดง แล้วก็แถบ แถบดำ ปลาอีแจ๊ะกับแถวภาษาเขื่อนที่นินทรเรียก
เช็คทดสอบทดสอบเช็คเช็ค หนึ่งสองสามสี่ ทดสอบหนึ่งเช็คหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสอง หนึ่งทดสอบเสียงเช็คหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง ทดสอบทดสอบ เช็คเสียงทดสอบ หนึ่ง
แต้มสองครับ อีแจ๊ะ รอนานหน่อยตัวนี้ ครับสายสวยครับผม อีแจ๊ะ ครับผม
หนึ่งสอง หนึ่ง หนึ่งสองสาม
แจ๊ะ
ทดสอบเสียงเช็คหนึ่ง
แต้มสามครับท่านผู้ชม เออ ผมต้องผมต้องปิดโทรศัพท์ผมไว้นะครับไม่ได้เปิดตลอด เพราะเมมมันจะเต็มครับ ถ้าจะมากวนเปิดมันก็กลัวมันหลุดก็เลยเอาเบ็ดก่อนนะครับนี่ครับปลา อีแจ๊ะใสสวยครับ อืม ครับปลาอีแจ๊ะ ใสสวย แต้มสามครับ มาบ้าน มาเด้อลูกมามาเด้อลูกมาเอิดกันมาเด้อลูกนี่ครับ
เมื่อเขาผม
กำลังครับ กำลังใสสวยนะครับ ผมก็นึกว่ามันหลุดนะครับเพราะผม <laughs> มัวแต่มาเปิดวิดีโอนะครับ ครับ เต็มปากนะครับผม กำลัง ใสสวยครับ อืม เข้าฝ่ามือเลยครับผม กำลัง ตัวแรกครับปลากระมัง สามกิน กินสามไม้ติดต่อกันเลยครับผม สามตัวแรกเป็นปลาอีแจ๊ะอันนี้ปลากระมังครับ มาลูกมัน เดี๋ยวผมจะพามาดูแพ ที่เขากำลังจะออกนะครับ แพ นี่ครับ ในแพก็จะมีครัวนะครับมีห้องน้ำ มีคาราโอเกะนะครับผม ล่องไปเรื่อยในเขื่อนสิรินธรนะครับแวะวัดแวะ ภูเขาแวะถ่ายรูปนะครับแวะชมต้นไม้ดอกไม้นะครับมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายครับเต้นน้ำนะครับผม โดดหน้าผา หรือจะไปพัทยาน้อยก็ได้ครับผมทีนี้ไปแล้วครับแพ อยู่บ่ อยู่ไม่อยู่ครับอยู่ครับ แต้มที่ห้า เรา อะไร ขาว ปลากระมังครับไซส์สวยครับ ตัวนี้กินเบามากเลยครับ กินเหมือนปลาเล็กเลยครับ ผมกำลังจะอาบน้ำพอดี <laughs> ปลามากินเหยื่อได้ถอดเสื้อครับ มันกินเบาครับผมก็มันหลุดแล้ว ตอดจะตึกตึกตึกสองสามทีก็เงียบไป ใสสวยครับตัวนี้ ย้อนแสงท่านชมมาเห็น นะครับ กำลังจะขาดแล้วครับ กำมังใสสวยแต้มที่ห้าครับ มานมานมาน มาได้ลูกเลย แต้มที่หกครับ ปลาอะไร ปลากระมังอีกแล้วครับ โอ้ ช่วงนี้ปลากระมัง สามแต้มติดนะครับปลากระมัง นั่นนะ ปลากระมัง <laughs> ผมเลยกดดับวิดีโอแล้วผมนึกว่าปลาไม่ติด ผมเลยมาใส่เสื้อนะครับ ก็เลยลองดึงดู ติดหน้าเฉยเลยครับ แต้มที่หกครับผมมานมานพี่น้อง ครับท่านผู้ชม ก็ เป็นเวลาสี่โมงแล้วครับก็คงต้องถึงเวลากลับแล้วนะครับ ว่าช่วงบ่ายมาก็ เงียบกิ๊บครับผม <laughs> แพก็เริ่มเข้ามาแล้วครับ แพก็เริ่มเข้ามาแล้ว ก็เป็นเวลาสี่โมงแล้วนะครับ คงต้องเก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับผม แย่พวกเศษ เหยื่อออกครับ เอาไว้ตกครั้งหน้าครับโฟมก็ แกะออกครับ ผึ่งแดดให้แห้งครับ แล้วก็ใส่กล่องไว้ ครับ เขย่าเขย่า แกะโฟมออกด้วยครับตัวนี้ น้ำใสมากเลย ผมก็ลงไปอาบช่วงบ่ายๆครับร้อน เย็นครับน้ำโอ้เย็น สบายเลยครับ ลงอาบช่วงบ่าย ครับผมก็เก็บอุปกรณ์เสร็จมาแล้วนะครับมัดเบ็ดมัดอะไรเสร็จแล้ว ก็จะพาไปดูปลานะครับวันนี้ที่เราตกได้กันนะครับ ไปเลยครับ ก็ปลา เดิมๆครับปลาแจ๊ะ ปลาหางแดงนะครับ มัดเชือกตัวนี้ อ่าครับ ปลาอีแจ๊ะเราก็จะเอาไปปิ้งครับ เออเออโอ้ เกาะเกาะไม้นะครับ นี่ครับ ปลาของเราวันนี้ปลา แจ๊ะครับ ปลา หางแดงนะครับ หนึ่งสองสามหางแดงสาม ปลากระมังสามหกตัวครับวันนี้นะครับ เราจะทำเมนูอะไรกันโปรดติดตามนะครับก็คงต้องเป็นก้อยนะครับก้อยดิบกับปิ้งนะครับ แพเริ่มมาแล้วครับ ก็ขอฝากช่อง อ๊อด ออกัสฟิชชิ่งนะครับผม ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ดูคลิปของผมนะครับ วันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ